ปิงปองลูกแรกครับ ปิงปองลูกแรก หมายเลขสองครับ ปิงปองลูกแรกหมายเลขสอง หมายเลขสองครับ สวัสดีครับผมบ่าวหน่องครับมื้อนี้มาพอๆกับบ่าวหน่องอีกคือเก่าครับผมมาแล้วครับโค้งสุดท้าย ตาไข่บ้านบ่าวหน่องครับผมงวดวันที่สิบหกมีนาหกแปดครับผมเบิ่งไหวฟังไหวเปิดเป็นแนวทางนะครับ เลขธูปงวดที่แล้วครับ แปด เอเก้าสองแปด อย่าเพึ่งทิมนะครับ อย่าเพึ่งทิมเด้อซื้อติดไว้นำแน่บ่แน่ได้ครับ อิหยังมันก็เกิดขึ้นได้เบิด เบิ่งเทิงเลขธูปใหม่ แล้วก็อย่าทิมเลขธูปเก่านะครับ งวดนี้ไม่ผู้ใดบอกได้ครับว่าจะเป็นตัวใดเนาะเบิ่งไว้เพื่อเป็นแนวทางได้ไปไหว้ตาไข่นำกันแล้วก็ไปรับชมกันครับงวดวันที่สิบหกมีนา หกแปดครับผมตาไข่บ้านบ่าวหน่องครับ ไข่ โค้งสุดท้ายแล้วเด้อตาไข่เลย โค้งสุดท้ายแล้ว สามตัวตรงๆสามตัวตรงๆเด้อ ไม่ว่าเลขธูปจะเป็นตัวไหน เลขปิงปองจะเป็นตัวไหนขอให้มีรางวัล ทุกรางวัลในเด้อตาไข่เอ้ย ใครเข้ามาดูว่าให้ได้มีโชคไปด้วยกัน ศรัทธามีบารมีเกิด นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ ตาไข่ เลขธูปที่บ่าวหน่องจุดขอให้มาสามตัวท้ายลอตเตอรี่รางวัลที่หนึ่งงวดวันที่สิบหกมีนาหกแปดเด้อขอตรงๆขอตรงๆเลขปิงปองขอสองตัวท้าย ไอ้สองตัวล่างเด้อตาไข่เด้อ อิติอิติกุมาละไคเจดีจะมหาเทโรลาภาลาภาภวันตุเมสาธุ เดี๋ยวถ้างวดนี้มีโชคอีก เดี๋ยวจะจัดทองให้อีกเด้อ กับ รถของเล่นเด้อตาไข่เด้อ เดี๋ยวก่อนจะไปเบิ่งเลขธูปเดี๋ยวบ่าวหน่องจะจับลูกปิงปองสองลูกนะครับ ไว้ถ้าลุ้นเป็นเลขล่างก็ได้หรือเลขบนก็ได้นะครับเนาะ สองลูกครับ เลขปิงปองครับ ตาไข่ จับลูกปิงปองสองลูกเด้อ เอาตรงๆเอาตรงๆเด้อ ปิงปองลูกแรกครับ ปิงปองลูกแรก หมายเลขสองครับ ปิงปองลูกแรกหมายเลขสอง หมายเลขสองครับ เป็นรุ่นลูกลูกที่สองครับ ตรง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 เน้นเน้น อ่ะงามครับ ลูกที่สองครับหมายเลขหกครับ สองหก สองหกหรือสองเก้าก็ได้นะครับเนาะ อ่ะนี่ครับสองหก เดี๋ยวไปลุ้นเลขธูปกันครับว่ามือนี้เลขธูปจะเป็นตัวใดสามตัวท้ายลอตเตอรี่รางวัลที่หนึ่งงวดวันที่สิบหกมีนาหกแปดครับผมโค้งสุดท้ายครับ สองหกครับเลขปิงปองเดี๋ยวไปลุ้นเลขธูปครับเดี๋ยวไปเบิ่งเลขธูปตัวแรกกันครับผมเลขปิงปองบ่าวหน่องจับได้สองหกครับผม สองหกทุกสิ่งทุกอย่างขึ้นอยู่ที่โชคและดวงนะครับเนาะเบิ่งไว้เพื่อเป็นแนวทางครับผม เลขธูปตัวแรก หมายเลขเจ็ดครับ เลขธูปตัวแรกหมายเลขเจ็ด สาธุสาธุผู้ใดเข้ามาเบิ่งช่องบ่าวหน่องให้ได้รับโชคไปนำกันสุผู้สุคนคิดสิ่งใดก็ให้สมหวังดังปรารถนา ขอบุญบารมีตาไข่บ้านบ่าวหน่องมอบโชคให้ สุผู้สุคน ที่เพิ่นศรัทธาเนาะ มีกินมีใส่บ่ขาดมือสาธุสาธุ ขอได้ไหว้รับครับผมอย่าลืมกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้บ่าวหน่องนั่นนะครับเด้อแชร์ไปหลายๆครับให้คนได้เห็นตัวเลขบ่าวหน่องหลายๆเนาะจะสิได้รับโชคไปนำกัน เลขธูปตัวแรกหมายเลขเจ็ด สาธุสาธุแล้วก็เลขปิงปองสองหก สองหกหรือสองเก้าก็ได้เนาะเดี๋ยวบ่าวหน่องสิแปลเลขให้อีกเทื่อนึงสรุปท้ายคลิปเนาะครับเนาะ สาธุสาธุเดี๋ยวไปรอลุ้นเลขธูปตัวที่สองตัวที่สามครับไปเบิ่งเลขธูปตัวที่สองครับตาไข่บ้านบ่าวหน่องเนาะ เลขธูปตัวสองโอ้งามเด้ เลขธูปตัวที่สองหมายเลขเก้าครับผม เจ็ดเก้า เจ็ดเก้า บ่แน่เลยครับ บ่แน่เลยอิหยังมันก็เกิดขึ้นได้เบิดอ้าว มาลุ้นโชคไปนำกันคิดสิ่งใดก็ให้สมหวังดังปรารถนาสุผู้สุคน ช่องบ่าวหน่องก็เป็นเพียงแนวทางเนาะครับเนาะผมผู้ใดบอกได้ครับว่าเลขสิมาตัวใด คันเลขตัวที่สามมาเลขที่บ่าวหน่องซื้อไว้ จัดหนัก จัดหนักครับ ไม่ อ่ะจะได้จะมาลุ้นกันเดี๋ยวเลขธูป จะเป็นตัวใด ก็ถ้ามักก็ซื้อไว้เนาะครับเนาะคันบ่มักก็ผ่านได้ บ่ว่ากัน เดี๋ยว บ่าวหน่องก็สิสรุปตัวเลขให้เบิ่งอีกเทื่อนึงนะครับเนาะก่อนหวยออก ถ้าเลขธูปตัวที่สามเป็นเลขแปดนี่บ่ จัดเต็ม นะครับเนาะจัดหนัก อ่าเลขปิงปองบ่าวหน่องจับได้ สองหก สองหกครับเลขปิงปองเลขงามอยู่นะ สองหก สาธุสาธุตาไข่เอ้ย ให้ ตรงกับเลขที่ซื้อไว้ในเด้อตาไข่เอ้ย เลขต่องวดบ่าวหน่อง ที่บ่าวหน่องซื้อไว้ขอให้ตรงกันตรงกัน ดลบันดาลให้ ได้ตัวนี้ ก็ขอให้ทุกคนจงโชคดีคิดที่ไหนก็ให้สมหวังดังปรารถนาสุผู้สุคนนะครับเนาะ บ่าวหน่องก็หาตัวเลขมาฝากทุกคนก็อยากให้ทุกคนได้รับโชคครับ ถ้างวดนี้ ถือสามตัวตรงๆนี่ อยากสิ ถือทองมาถวายเพิ่นอีกแล้วก็สิซื้ออัน ของเล่นมาถวายเพิ่น จัดหนักจัดเต็ม เอาละโอ้ขนลุกเดือบาทนี่ ขนลุกเดือบาทนี่ เลขถูกขนลุกเด้ จะมาตรงคักตรงแน่แท้ ตาไข่เอ้ยตาไข่เอ้ยตาไข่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  จะมาตรงคักตรงแน่แท้ โอ้ยเนาะ อ้าว จังไดกันผู้ใดซื้อเลขชุดนี้ไว้ขอให้มีโชคไปนำกัน นะครับเนาะ บ่าวหน่องวัดงวดนี้มาแท้ นำมาหลายงวดละ เฮ้ย คักแฮงเลขปิงปองบ่าวหน่องจับได้สองหกนะครับเนาะ สองหกหรือเก้าสองก็ตรงกันกับเลขอัน ทะเบียนรถเนาะ ทะเบียนรถบ่าวหน่องเนาะเก้าเก้าศูนย์สอง อ้าว โอ้ยขนลุกได้เห็นเลขธูปแล้ว นี่นะครับ มันบ่น่าเชื่อมันก็เป็นไปได้ครับผมเลขธูปตัวที่สามหมายเลขแปดครับผม เจ็ดเก้าแปด เจ็ดเก้าแปดครับจุดธูปโค้งสุดท้ายตาไข่เลขวิ่งเลขตองหมวดบ่าวหน่องที่บ่าวหน่องให้ไว้เน้นๆก็คือเจ็ดแปดเก้าครับ เจ็ดแปดเก้าเลขธูปตาไข่เจ็ดเก้าแปด ลูกปิงปองบ่าวหน่องจับได้สองหกครับผมบ่เชื่อก็อย่าลบหลู่นะครับศรัทธามีบารมีเกิดครับผมแสดงว่าตาไข่เป็นให้บ่าวหน่องซื้อตัวนี้เน้นๆมาสั่นเอา ขอทุกคนจงโชคดีคิดสิ่งไหนสมหวังดังปรารถนาตาไข่บ้านบ่าวหน่องเนาะสาธุสาธุอย่าลืมกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้บ่าวหน่องด้วยนะครับเด้อก็ขอให้ทุกคนโชคดีได้จับเงินหมื่นได้จับเงินแสนได้จับเงินล้าน งวดวันที่สิบหกมีนาหกแปด สาธุสาธุตาไข่บ้านบ่าวหน่องครับ